อร่อยค่ะ
อธิบาย
อร่อย
เป็นรสชาติที่ไม่เคยเจอที่ไหน
อืม
ว่าส่วนผสมมันไม่เหมือนกับขนมจีน
ครับ
รถผ่านมา
อืม
แล้วก็มา
เห็นว่าคนเยอะ
ครับ
ใช่คนเยอะมาก
ก็เลยลงมา ต้องลองมา
ต้องลองมานะครับ
น่าสนใจมาก
ลุงมากินขนมจีนที่นี่บ่อยไหมครับ
กินทุกวันนะเนี่ย
อืม
ให้ต้องเยอะเนี่ย10 บาทกินได้ทุกอย่างเนี่ย
อืม
เนี่ยใส่อันนี้มันหลายอย่างเนี่ย10 บาท
ทำไมมากินได้ทุกวันล่ะครับ
กินได้ก็อยากกิน
อืม
กินอร่อยเนี่ยร้าน
ครับ
คนฟังอำเภอนั่นนะมากินเนี่ย
ลุงมากินกี่ปีแล้ว
โอ้อยู่เนี่ยตั้งแต่หมู่บ้านนี่ ตั้งแต่กับขายอยู่นะ
อ๋อ
ย่างมาตามหมดน่ะ โอ้หมดน่ะจะไปคลอกเสียไปข้าวของใจ
นี่ กรรมการ
ห้ามปลาควายไว้
บ่อยมาก
เออ
เพราะฝั่งนี้ตอนเย็นๆก็จะมีขนมจีน อาหารหลักเลยแหละ
ครับ
หนึ่งความชอบค่ะ แล้วก็ด้วยราคาที่10 บาทเองถ้วยหนึ่งอิ่มเลยอ่ะ
อืม
คนในบ้าน3 คนก็30จบไปแล้วมื้อหนึ่ง
ได้ละ ถือ ขายดีอย่างนี้ทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ เขาบอกว่าอร่อย
อืมแล้ว10 บาทเนี่ยเราได้กำไรเหรอครับ
ได้แต่ได้น้อย
อืม
พอ อยู่ได้
ก็อยู่ได้นะ วันเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งเราจะได้กำไรประมาณเท่าไหร่
700-800 ได้
700-800ครับขายมานานนะครับ
10 ปีกว่า
10 กว่าปีแล้ว
ได้ ได้มา คิวเต็ม
มาซื้อไก่ย่างลุงบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยค่ะบางทีก็ฝากเขามาซื้อ
ครับ ทำไม ของลุงอร่อยยังไงครับ
ก็รสชาติเข้มข้นราคาถูกค่ะถูกกว่าในเมืองเยอะเลย
อืม ครับ
ไอ้
วันหนึ่งวันหนึ่งขายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมขายได้ประมาณสัก ได้อัพบอกกำไรเนาะ
อืม
ประมาณสัก200กว่าบาท
อ๋อ
เฉพาะกายอย่างเดียว